มีตู้แบบไหนบ้าง อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นแบบตู้ทึบบานเลื่อนเลื่อนออกข้างนะครับ อ่า ตัวเนี้ยราคามันจะแยก มันจะเป็นตัวตู้แล้วก็ตัวถาดรอง
ค่ะ
มันจะเป็นแยกสองราคา
ค่ะ
นะครับ ตัวนี้
ก็คือราคาอยู่ที่
ตัวนี้ ตัวเฉพาะตัวกระจกตัวกั้นเนี่ย มันจะอยู่ที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นตัวถาด ตัวถาดจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ
นี่คือตัวฐานมันยังไม่รวม
ใช่ครับ
shower หรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ครับ ยังไม่ได้รวม
ก็อีกราคาหนึ่ง
ครับ
ค่าส่งเมื่อกี้เท่าไหร่นะ ถ้าไปเบตง
ค่าส่งเบตงยอดจะอยู่ที่ สามพัน บาทครับตอนนี้ ใช่ เพราะว่ามันไม่มีคิวที่ว่าจะไปที่นั่นเลยในช่วงนี้ครับ
อืม ค่ะ
คือถ้าแบบนี้สมมุติให้ดีกว่า คือว่าถ้ามีแบบลูกค้าคนอื่นมา เหมือนจะมีให้ส่งเบตงด้วย คือจะพ่วงกันไปได้
ค่ะ
ยอดส่งมันค่าจะขนส่งมันจะลดลง
อ๋อค่ะ
แต่ว่าตอนนี้คือมันไม่มีคิวไปที่นั่นเลย
อ๋อ มันก็เลยแพงขึ้น
ก็ใช่ครับ
อ๋อไหนมีมีแบบไหนอีกที่ราคาเบาๆประมาณอย่างนี้ อันนี้อันนี้มันมันเป็นอะไรคะ อาบน้ำแบบอัตโนมัติ
อันนี้จะเป็นตู้อาบน้ำอัตโนมัติครับ มันจะมีของครบเซตเลย ตัวนี้มันจะเปิดเพลงเปิดวิทยุอะไรด้วยได้ด้วยเหมือนกัน มันสามารถปรับน้ำอุ่นอะไรในตัวได้หมดเลย
อ๋อ ค่ะอืม
นะครับ ตอนนี้ราคาจะรวมทั้งชุดเลยนะครับ อยู่ที่ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ
รวมทั้งชุด
จะเป็นทั้งชุดเลยใช่ครับ
ค่ะ อันนี้ยังไม่รวมค่าส่งนะอ่ะ
ครับยังไม่รวมค่าส่ง
อันนี้จะเป็นแบบราคาเบาๆ
ครับ ตัวนี้จะเป็นกระจกใส
จะ
แบบบานเลื่อนออกข้างเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ ตัวนี้ราคาเบาๆ ราคาตัวกระจกตัวกั้นจะอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท
ค่ะ
ไม่รวมตัวฐานนะครับ ตัวฐานจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ
อ่า โอเค
อันนี้คือ
อันนี้ราคาเบาๆ
ใช่ครับ
แล้วอันนี้ทรงนี้
ตรงนี้จะเป็นแบบกระจกมีลวดลายนิดหน่อย
ลวดลายนิดหน่อย
นะครับ เป็นบานเลื่อนเหมือนกัน
ค่ะ
เลื่อนออกข้าง
ค่ะ
นะครับ ตัวนี้ราคาก็จะแยกเหมือนกัน
อืม
ตัวบานและก็ตัวถาดนะครับราคาจะอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
สี่พันหกร้อย เฉพาะตัวกระจกอย่างเดียว แล้วก็ตัวถาดจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท
อ่า แล้วมีตัวไหนอีก
ตัวนี้มันจะเป็นแบบเปิดข้าง
ตัวนี้จะเป็น
เปิดออกมาแบบนี้ แบบดึงนะครับ
อ๋อ แบบดึง
ใช่ครับ มันจะเป็นราวแขวนพวกนี้ ตัวนี้
อะไรนะ
ตัวนี้จะแยกเหมือนกัน มันจะเป็นตัวกระจกแล้วก็ตัวขารองนะครับ
แยกเหมือนกัน
ปกติเนี่ย
นี่ถาดรองแล้วเหรอ ไม่เห็นมีเลย
ไม่ไม่ใช่เป็นถาดรองครับ มันจะเป็นรางรองข้างล่างตัวเฉยๆใช่ครับ
รางรองอ่าค่ะ ราคา
ราคาตัวกระจกจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็ตัวรางรองข้างล่างจะอยู่ที่
พันกว่าบาท
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
อ่าอันนี้น้องอยู่ที่เมกา
ครับ
โฮม เมกาโฮม
ใช่ครับ
อ่า แล้วตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นบานสวิงเปิดออกข้าง
บานสวิงเปิดออกข้างค่ะ
ครับ นะครับ
อืม
จะมีพวกลายแถบนิดนึง ตัวนี้ก็เช่นกัน สำหรับราคาจะเป็นราคาแยกเหมือนกัน ตัวกระจกแล้วก็ตัว
ค่ะ ตัวฐานค่ะ
ฐานตัวฐานรองใช่ครับ
ตอนนี้ก็ราคาอยู่ที่ประมาณนี้อ่ะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วมีตัวไหนอีก
ตัวนี้ครับ มันจะเป็นตัวมันสวิงเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นทรงทรงเหลี่ยมเปิดออกข้างใช่ครับ
บานสวิงเหมือนกัน ทรงเหลี่ยม ค่ะ
นะครับ
ราคา
ราคาจะอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนตัวฐานรองเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
อ่า
บาทครับ
อ๋อ ถือว่าครบแล้วนะ
ใช่ครับ
อ่า โอเคได้ เดี๋ยวพี่ค่อยส่งให้เพื่อน
ครับ